ลองดูการถอดรูทถอดรากที่ 2 อีกสักตัวอย่างครับ เลขอะไรดี 2 หลักแล้วกัน11แล้วกันครับรากที่ 2 ของ 11 ยังไม่ทราบคำตอบนะครับก็ ตั้งไว้เลยนะครับ11แล้วก็เติม0 0ไว้0 0สัก3พอ ใส่จุดนะครับ 11.0000 ก็หาตัวเลขนะครับที่มาคูณกับตัวมันเองแล้วไม่เกิน11 2 2 4 3 3 9 หรือ 4 4 16 4 ไม่ได้ได้16 เกินนะครับเราก็ใช้แค่เลข3เราก็3คูณกับ3นี่เป็นคำตอบอันแรก3 3 3ได้9ลบกันนะครับ11ลบ9ได้2ก็ดึงลงมา2ตัวปึ๊บเป็น200ขั้นต่อไปก็เอา2 2คูณคำตอบที่ได้เมื่อกี้นะครับ2คูณ3เป็น6คราวนี้จะเป็น60อะไร ใส่จุดนะครับขั้นพอผ่านตรงนี้แล้วก็ผ่านจุดแล้วก็ใส่จุด60เท่าไหร่ดี กระดาษทดนะครับ60 62ได้ไหม62คูณ2มันต้องเป็นเลขเดียวกันนะครับตรงนี้2ก็ตรงนี้ก็2 2 2 4 6 2 12ได้124น่าจะได้มากกว่านี้อีก63คูณ3ได้ไหม3 3 9 3 6 18โอเค ได้ละ ถ้า64น่าจะเกินนะครับลองดูก็ได้64คูณ4 4 4 16 1 4 6 24เป็น25เกิน200ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นได้แค่เลข3แล้วก็3 3นะครับ ได้189ลบกันเหลือ11ดึงลงมาดึง0 0เลยนะครับ2ตัว ต่อไปก็เอา2คูณตัวท้ายนะครับ2คูณ3ได้6แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลย6ตัวนี้นะครับดึงลงมาได้เลย แล้วก็เพิ่มอีกหลักหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ600อะไร660เท่าไหร่ดีถ้า2ได้ไหม2 2 2 4 2 6 12ทด1 2 6 12 13กดว่าเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แค่1นะครับ2ใช้ไม่ได้ก็1ก็1เข้าไป ก็ได้661นะครับ ก็ลบกันต่อได้ 9 3 4 ลบเสร็จแล้วก็ดึงต่อนะครับ ดึง 2 ตัว ต่อไปก็เอา 2 คูณตัวท้าย 2 คูณ 1 นะครับ คูณตัวนี้ 2 คูณ 1 ได้ 2 แล้วก็ดึง 2 ตัวนี้ลงมาเลย 6 6 ก็เพิ่มไปอีกหลักหนึ่งนะครับ 6,600 เท่าไหร่ดี ลองดูนะครับ 6,620 ลองดู 6 7 ได้ไหมเอ่ย 7 7 49 9ทด4 7 2 14 10 เป็น 18 7 6 42 43ทด4 7 6 42 48 ปรากฏว่าเกินนะครับ 43,000 อันนี้ 48,000 เกิน ก็ควรจะเป็น 4626 นะครับ อันนี้ก็ควรจะเป็น 6 6 ลองดู 6 6 36 6.3 6 2 12 เป็น 15ทด1 6 6 36 37 7ทด3 6 6 36 37 38 39 39 ลบกัน 4 4 1 3 โอเค ถ้าตอนนี้ก็ได้มา 3 ตำแหน่งแล้วนะครับ ถ้าจะทำต่อไปก็ดึงลงมาอีก 2 ตัว 0 0 แล้วก็ 2 คูณตรงนี้ 2 คูณ 6 ได้ 12 ก็ใส่ 2 ทด 1 ก็บวกไปตรงนี้นะครับ 1 1 บวก 2 ก็เป็น 3 นะครับ ตัวนี้ไม่มีบวกอะไรก็ดึงลงมาเลย 6 6 3 2 แล้วก็เพิ่มไปอีกหลักหนึ่งนะครับ ก็ทำต่อไปนะครับ ทีนี้ลองเช็คดูว่าใช่ที่เราหาหรือเปล่า รากที่ 2 ของ 11 ถึนได้ 3.316 เครื่องคิดเลขราก 11 square root 3.316 โอเค ถูกต้องครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับ สวัสดีครับ